โอเค สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่านนะคะ ขออภัยวันนี้มา สายนิดนึงอาจจะต้องเลื่อนไปเป็น6โมงนะ เพราะว่าวันนี้มีภารกิจนะคะ เดี๋ยวดูก่อน ขออนุญาตเช็ค sound เสียงก่อนว่ามาหรือยัง มาหรือยัง น่าจะมาแล้วแหละ เพราะเห็นวงกลมแดงๆ <laughs> โอเค ขออนุญาต recap นิดนึงนะคะ รอบที่แล้ว ไลฟ์ที่แล้วเนาะ หยก พูดในเรื่องของ IUL ว่าเงินมันมายังไงอะไรยังไงอย่างนี้นะ recap อีกครั้งหนึ่ง IUL ไม่ใช่ investment tool นะคะ ไม่ใช่การลงทุน ฉะนั้นใช้คำว่าลงทุนไม่ได้ รอบที่แล้วหยกได้เปรียบอุปมาอุปไมย เทียบกับว่า ในหุ้นเรา save เงินในหุ้นยังไง เติบโตแบบไหน IUL ก็ทำได้เหมือนกัน อาจจะดีกว่าด้วย เพราะว่าไม่มีความเสี่ยงของตลาดมาเกี่ยวข้องนะคะ วันนี้ หยกก็จะมาพูดเรื่องต่อจากรอบที่แล้ว หลายๆคนคงจะรู้แล้วแหละ หลายๆผ่านตาหลายๆคน หลายๆเอเจนต์ที่มา ในโซเชียลมีเดียบ้างอะไรบ้าง เขาก็มา present ว่า เอ้ย IUL เนี่ยเวลาคุณเอาเงินออกมาใช้เป็น tax free นะ เงินปลอดภาษี ไลฟ์นี้นะต้องบอกก่อนหยกจะทำให้สั้นที่สุด ทำให้สั้นที่สุด ไม่เกิน 15-20 นาทีนะคะ ทีนี้ เราต้องมา พูดคุยเกี่ยวกับ tax free income นิดนึง ในวันนี้ว่า เอ้ย ต้องทำความเข้าใจก่อน คำว่า tax free ไม่ได้แปลว่าคุณไปทำ อะไรบางสิ่งบางอย่าง เพื่อให้มันเป็น tax free ไม่นะคะ มันถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่าง ไม่ได้มีการอะไรใดๆทั้งนั้น สิ่งที่เกิดขึ้นคืออย่างนี้ เล่าอันนี้ก่อนละกัน ถ้าคุณเคยเห็นผ่านตา นะ อย่างพวกคนรวยๆ ultra wealthy people ยกชื่อให้ก็ได้ ยกตัวอย่างชื่อให้ก็ได้ อย่างคุณเจฟเบโซเอยเจ้าของ Amazon อะไรอย่างเงี้ยนะ มันจะมีอยู่วิดีโออันหนึ่งเคยเจอใน YouTube เขาก็จะ มีการออกมาพูดเชิงล้อเลียนนี่แหละ ว่า เอ้ย จริงๆตาม income ของเขาตาม production ตามอย่าง Amazon เงี้ย สินค้าเขามีมูลค่าเยอะ สมมาพาควรเขาต้องจ่ายภาษีมากๆ ถูกปะ อย่างอีลอน มัสก์อะไรก็เลย แต่คือ Ultra Wealthy ทั้งหลายเขาจะมีวิธีของเขา เทคนิคนี้เขาเรียกว่า เขาใช้เทคนิคนี้ที่ทำให้เขาไม่ต้องจ่ายภาษีเยอะ Buy borrow die เทคนิคจำดีๆนะ เทคนิคนี้คือ buy borrow die buy คืออะไร เขาเอาเงินของเขาคือ capital เลยนะ ไปซื้อ asset พอมันเติบโต พอเราเติบโต ขึ้นมาใช่ไหมคะ เขาก็ ไป borrow อย่างของ ยกตัวอย่างแล้วกัน อย่างบริษัทยักษ์ใหญ่หลายๆอัน เขามีหุ้นใช่ไหม เขาก็จะมีหุ้นของเขา เขาก็เอาตรงเนี้ย ไป loan against asset ของเขา against หุ้นที่เขามี สิ่งที่เขามีนะคะ หลังจากนั้นเนี่ย พอเวลาที่เขาไปใช่ไหม ได้เนี่ยถ้าเป็นคนธรรมดาทั่วไปที่ไม่เกินestate tax exemption เนี่ย คือเขาก็จะได้ step up basis ใช่ไหมคนที่เป็น legacy แต่ส่วนมากคนที่เป็น ultra wealthy พวกเนี้ยเขาทำอะไรไม่มากกว่านั้น เขา set up estate planning ทุกอย่างได้ดีกว่านั้นนะคะไม่ใช่แค่ได้ step up basis อย่างเดียวนะ เพราะว่าเขามีเยอะมากกว่า exemption ใช่ไหมก็ต้องมี step ของเขาใช่ไหม buy ก็คือซื้อ asset พอ asset โตปุ๊บ ก็ไป loan against asset ตัวเอง คุณนะ กลับมาดูฝั่ง IUL ทำไมต้องพูดถึงเรื่อง ultra wealthy ทำไมเขามี income เยอะมากเขา asset เขาเยอะมากทำไมเขาจ่ายภาษีน้อย นี่แหละคือเทคนิคของเขา คือเขาไม่ได้เอาเงินของเขาออกมาใช้เลย ก็ไม่นับเป็น income เพราะอะไรก็ตามที่ loan หรือว่าการ borrow การยืมเนี่ย ไม่นับเป็น income นะคะเห็นไหมคุณเนาะทีนี้ถ้าเกิดฉันไม่ใช่ ultra wealthy people อ่ะ ฉันจะทำยังไงอ่ะก็ถ้าเกิดถ้าเป็นระดับคนกลางๆ เราๆหน่อย ถ้าเป็นคนเอเชียเขาก็จะชอบเรื่องของซื้ออสังหาริมทรัพย์ใช่ไหมคะเหมือนกันไอเดียเดียวกัน พอคุณซื้อบ้านมา มันมี equity ของบ้านมันเติบโตขึ้น คุณก็ไป loan against equity ได้ equity ของบ้านก็คืออย่างเงี้ยใช้มีประโยชน์ตรงเนี้ยใช่ไหมคะ IUL ไอเดียเดียวกันเลย ไอเดียเดียวกัน คุณมีเงินอยู่ คุณเอาเงินคุณไปซื้อ policy แต่เงื่อนไขของ IUL ก็คืออย่างที่รู้คุณต้องสุขภาพดี ถ้าป่วยเป็นโรคแล้วคือทำไม่ทันแล้วก็อาจจะต้องใช้วิธีอื่นนะคะคุณเอาเงินไปซื้อ จริง ๆสำหรับหยกนะ IUL หยกถือว่าเป็น asset อย่างหนึ่ง เพราะเงินที่เติบโตในนั้นเนี่ย ค่อนข้างที่จะอย่างลูกค้าหยกหลายคนบอกเลย ก็เยอะนะคะ6หลักอะไรเงี้ยนะเงินที่โตในนั้นนะเพิ่งยังไม่กี่ปีนะก็โตขึ้นมาขนาดนั้นแล้วนะคะถือว่าเป็น asset พอคุณเอาเงินไปซื้อ policy ปุ๊บ แล้วคุณฝากไปเรื่อยๆ เงินมันเติบโตมาในนั้นปุ๊บเนี่ย คุณทำยังไง เวลาคุณจะออกมาใช้ คุณก็ loan against cash value ที่มันอยู่ในเล่มอ่ะและทีนี้การ loan เนี่ย คุณต้องดูด้วยนะ คุณต้องเลือกด้วย agent จะต้องมีความรู้เรื่องนี้ ว่าจะต้องอธิบายคุณได้ว่า loan แต่ละชนิดให้ผลแตกต่างกันยังไงนะคะเวลาคุณ loan เนี่ย ข้อแตกต่างของ IUL กับที่หยกพูดมาก่อนหน้าเนี่ย ที่ ultra wealthy people หรือว่าคนที่ซื้อบ้านเขาใช้เนี่ย ข้อแตกต่างคือการ loan ใน IUL มันมีหลายประเภท loan บางอย่างให้ดอกเบี้ยต่ำแต่ว่าบริษัทประกันบอกเลย ฉันให้ดอกเบี้ยเธอต่ำนะ แต่ whatever grow since the loan นะ ใน loan นะ คือเงินที่ you เอาไปอ่ะ โอเค มันต้องมีเวลา loan มันต้องมีดอกเบี้ย แต่ดอกเบี้ยเป็นดอกเบี้ยที่ไม่ต้องใช้คืนนะคะ ใน IUL เนี่ยเวลาคุณ loan ออกมาปุ๊บคุณไม่ต้องใช้คืน แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือ ถ้าคุณเลือกชนิดของ loan ไม่ถูก เงินของคุณจะไม่โตต่อ สมมติจำนวนที่คุณเอาออกมาเนี่ยมันจะไม่เติบโตละ แต่ถ้าคุณเลือก loan บางชนิด อย่างเช่น participating loan นะ ไม่ใช่ variable นะ อย่าเข้าใจผิดนะ variable ไม่ใช่นะคะ มันเขาเรียกว่า participating loan ต้องบอกว่า participating fixed loan หรือ index loan อะไรพวกเนี้ย เวลาคุณให้ยืมเงินออกมา ยืมเงินออกมา บริษัทประกันก็ยังให้ leverage จาก return ของคุณอยู่ คือเอาง่ายๆ พูดให้เข้าใจง่ายคือ loan บางชนิดได้ดอกเบี้ยถูกจริง ชาร์จดอกเบี้ยถูกจริง แต่ whatever grow ไม่มี return แล้วนะ เพราะว่ามันจะเป็นเขาเรียกว่าอะไร สมมติเขาให้ดอกเบี้ยคุณมาต่ำๆเนี่ย 2.5 2.9อะไรเงี้ย มี return มาเขาก็ให้มาประมาณ 2.9 2 จุด นิดๆ อาจจะ 3 มันก็จะกลายเป็น wash loan ไป ก็คือมันจะเท่ากันกับที่ดอกเบี้ย มันขึ้นอยู่ที่ว่า loan ที่คุณเลือกมันคืออะไรนะ IUL เนี่ย แต่ถ้าเป็น loan อีกชนิดหนึ่งถ้าเป็น loan ชนิดหนึ่ง อย่างที่บอก เงินที่คุณเอาออกมาใช้แล้วสามารถออกดอกออกผลให้คุณได้อยู่นะฉะนั้นการ loan ใน IUL เนี่ยต้อง watch out ต้องดูชนิดของ loan ด้วยนะคะ หรือว่าคุณอาจจะใช้วิธีการถามก่อน คุยกับ agent ก่อน agent ต้องอยู่พร้อมที่จะปรึกษานะ อย่างลูกค้าอยู่หลายคนเนี่ยเขาก็เอาออกมาทำธุรกิจทำอะไร คือ IUL ไม่จำเป็นคุณไม่จำเป็นจะต้องรอถึง 59 ครึ่ง คุณไม่จำเป็นจะต้องรอจนแบบโอ้โห เหมือนพวก retirement อ่ะ เห็นปะต้องรอ 59 ครึ่ง 60 ปีคุณถึงจะใช้ได้ไหมอันนี้ไม่ใช่นะคะคือถ้าเกิดเห็นเงินเติบโตคุณจำเป็นต้องใช้หรืออะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถเอาออกมาใช้ก่อนได้ไม่มีปัญหาอะไร อันนี้คือ IUL ทีนี้หลังจากที่เหมือนเทคนิคของ Ultra Wealthy เขาใช้กันนะ buy แล้วใช่ไหม พอเงินโตปุ๊บ borrow ใช่ไหม คุณจะใช้เป็น borrow เอามาทำเป็น lump sum เอามาทำเป็นธุรกิจ หรือว่าคุณจะเอาเป็นแบบ tax free retirement ก็ได้ เป็น supplemental นะคะ พอหลังจากนั้นพอคุณใช้เงินไปแล้วเนี่ย อย่างเวลาเรา projecting ใช่ไหมบางคนดึงเงินออกมาเป็น supplemental retirement income เนี่ย tax free เนี่ย 30 ปี 20-30 ปี พอหลังจากนั้นตุยไปนะ คนข้างหลังก็ยังได้ death benefit ไปอีกนะ เออ ได้เป็นมรดกไปอีก มันพิเศษตรงนี้นะคะสำหรับ IUL ทีนี้ pitfall อีกอันหนึ่งที่คนมักจะมองว่ามันไม่ค่อยโอสำหรับเขาคือเรื่องของ cost จริง ๆ วันนี้หยกจะมีสไลด์มาให้ดูแต่เพียงแต่ว่าขัดข้องทางเทคนิคค่ะ เดี๋ยวหยกเอาไปโชว์ใครที่อยากเห็นนะว่า cost ของ IUL จริง ๆ แล้วมันยังไงนะ จริง ๆนะ IUL ถ้าเทียบ cost จริง ๆ แล้วนะ ช่วง 4-5 ปีแรกอะ cost มันดูเหมือนจะเยอะ แต่พอยิ่งอยู่นานไปอะ cost มันจะน้อยลงน้อยลง ยิ่งตอนที่มันถึงจุดคุ้มทุนแล้วนะ cost มันเหลือแค่หลักสิบหลักร้อยนะ100กว่าเหรียญอะไรเงี้ย90เหรียญอะไรเงี้ย มีนะ เทียบกันกับอย่างลูกค้าแล้วกัน ลูกค้าอยู่คนหนึ่ง ที่ผ่านเอาล่าสุดนะ ที่เนี่ยไม่กี่เดือนเนี่ย เขาไม่ถนัดการเล่นหุ้นเลย แต่ว่าเขาไปเปิดพวก retirement ตามคำที่คนอื่นแนะนำใช่ไหมคะ แต่ว่าด้วยความที่เขาไม่ถนัดที่ เพราะว่ามันต้อง allocate เงินมันต้อง เวลา you มี Roth IRA หรือว่าพวก IRA อะไรพวกนี้คุณจะต้องซื้ออะไรสักอย่างหนึ่งเป็น investment อยู่ในนั้นใช่ไหม เพราะมันเป็น tax defer อยู่แล้ว anyway พอเขาไม่ถนัดปุ๊บเขาโยนให้ broker เป็นคนไป manage fund ให้เป็นคนไป อันทำให้เขา สิ่งที่เกิดขึ้นคือถามว่าแล้ว fee อ่ะเท่าไหร่ ค่า fee ที่เขาชาร์จเนี่ยก็คือ 10%แล้วอ่ะคิดง่ายๆอย่างนี้ ถ้าเทียบกับ cost ของ IUL นะ IUL เนี่ยค่า cost ที่มันชาร์จไปอ่ะต่อปีเนี่ยนะ มันไปคุ้มครองความเสี่ยงให้คุณ ถ้าคุณฝากเงินวันเนี้ย ปีนี้สมมติปีหนึ่ง6,000มันอาจจะหัก cost ไปประมาณพันกว่าแล้วแต่อายุนะ อันนี้ตีเลขให้ดูง่ายๆอาจจะพันกว่า2,000แล้วแต่อายุนะคะ แต่ไอตัวเนี้ยก้อนเนี้ย การันตีว่า ไม่ใช่การันตีต้องพูดว่าอย่างนี้ แต่ไอ้ cost เนี่ยเป็น good cost ที่มันบอกได้เลยว่าถ้าเกิดคุณเป็นอะไรไปตอนที่เงินคุณยังไม่โต คนข้างหลังได้เลย tax free income อาจจะได้ หลาย ๆ แสนเหรียญเป็น tax free income ไปนะคะให้ beneficiary แต่เทียบกันกับค่า fee 10%คิดตามนะ ค่า fee 10%ที่เอาไปให้management ของโบรกเกอร์เนี่ย ให้เขาดู account ให้10%เนี่ย คุณได้อะไร มันเป็น fee ที่เสียเปล่านะคะ อย่างที่บอกว่าใครที่ไม่ถนัดเล่นหุ้น ใครที่ไม่ถนัดพวก investment อะไรอย่างเงี้ย IUL จะเป็นทางเลือกที่ดีที่สุด นะณตอนนี้นะ เวลา 10%ต้องคิดอย่างนี้ด้วย 10%ที่เขาชาร์จค่า fee ไปเนี่ย based on เงินที่คุณใส่เข้าไป based on capital นะ ถ้า once คุณเงินคุณโตขึ้นเรื่อยๆอย่างเงี้ย สมมติตอนเนี้ย50,000 10%ของ50,000ก็อาจจะนิดนึง ถ้ามันโตไป100,000 10%ของ100,000มันเท่าไหร่ มันก็โตไปอีก ถามว่าค่า fee ที่เสียไปละ10% 10%นั่นน่ะ มันเอาไปอะไรทำอะไรให้คุณ มันไม่ทำอะไรนะ เป็นเข้ากระเป๋าไปนะคะ ฉะนั้นถ้าใครที่มองหาอุปกรณ์ ที่ทำได้เหมือน investment เลย ดีหน่อยที่ไม่มีความเสี่ยง มี floor ให้ 0%และมี tax free income ด้วย อย่าลืม พิจารณา IUL นะคะ อันนี้คือ pitfall ที่คนเข้าใจผิดว่า เฮ้ย IUL มัน cost เยอะ อีกอย่างหนึ่งต้องบอกว่าคำว่า cost เยอะมันต้องดูด้วยว่าเขาออกแบบยังไง อย่างที่บอกอย่างไลฟ์ที่แล้วก็บอกไปแล้วว่า ถ้าออกแบบเพื่อเน้นเงินเก็บ มันจะต้องออกแบบให้ save cost และไม่เน้น death benefit ใช่ไหมคะแต่ถ้าบางคนเนี่ยเห็นบางคนที่เขาหลายๆคนแหละไม่ใช่บางคนหรอกที่เอาเล่มมาให้หยกดูเนี่ยอุ้ยตีเพดาน death benefit สูงมากเลยแต่ถามว่าลูกค้าต้องการทำอะไร อ๋อเขาต้องการเก็บเงิน แต่เพดานคือสูงมากแล้วทำให้จ่ายตลอดชีวิตอย่างเงี้ย คือแบบ ไม่อันนั้นมันไม่ถูกอันนั้นมันไม่ควรจะเป็นอย่างนั้นนะคะอันนี้คือการดีไซน์ที่ออกแบบผิดยกตัวอย่างคร่าวๆเพราะว่าหยกเห็นผ่านมือมาหลายเล่มมากที่เอามาให้ดูหนีตายมาก็มีเอามาให้เราดูว่าเอ้ยอันนี้ไม่ได้ว่าใครนะก็เข้าใจได้นะคะ แต่เพียงแต่ว่ามันผิดจุดประสงค์นิดนึงถ้าลูกค้าบอกว่าฉันเน้นที่จะเอาความคุ้มครอง เพื่ออะไรก็ตามแต่ไม่ว่าจะเป็น living benefit หรือว่า death benefit อะไรก็ตามแต่ คุณตีเพดาน สูงๆได้เลยเพดาน death benefit นะคะ อันนี้แปลว่าลูกค้าน่ะรู้แล้วว่าเขาต้องการอะไร แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ลูกค้าเนี่ยบอกว่าต้องการเงินเก็บปุ๊บ คุณต้องทำทุกอย่างเพื่อ save cost ให้เขา อันนี้ฝากถึง คนที่เข้ามาฟังไม่ว่าจะคุณจะเป็น agent หรือว่าคนที่เป็น คนที่สนใจเรื่อง IUL นะคะ ก็ให้พิจารณาตรงนี้ถ้าใครไม่เข้าใจตรงไหนจะหลังไมค์มาถามก็ได้ ปกติหยกก็ขายของไม่ค่อยเป็นอยู่ละ นะคะ ถามได้หรือไม่ก็ไปหาอ่านเพิ่มเติมที่แต่ว่าเว็บไซต์ต้องบอกก่อนเว็บไซต์อยู่กำลังปรับปรุงอยู่นะคะยัง ไม่สมบูรณ์บางอย่างบางข้อมูลเนี่ยบางข้อความบาง article อยู่เอาลงเพราะว่าปรับปรุงหลายอันเหมือนกันนะคะต้องไปไล่เอาลงเพราะว่ามันต้องทำให้มันอัปเดตแล้วก็กระชับเข้าใจง่ายมากขึ้น อุ๊ยวันนี้ไลฟ์จะ in time มากเลยนะรอบหน้า เราจะมาคุยกันเรื่องอะไรดี ถ้าใครที่เข้ามาฟังแล้วอยากรู้เรื่องอะไรก็บอกหลังไมค์มานะคะบางทีก็ไม่รู้ว่าคนอื่นเขาอยากจะรู้อะไรเพราะว่า เราก็มีของพร้อมปล่อยของออกมีของอยู่ในหัวเยอะนะ มันมีหลายเรื่องมากเลยที่อยากเอามาแชร์อะไรอย่างนี้นะ ใครอยาก จะมีส่วนร่วมนะคะก็ส่งข้อความหรือว่า text มาก็ได้ inbox มาก็ได้เฮ้ยถามเรื่องนี้มาหยกอาจจะเอามาขึ้น ไลฟ์เพื่อตอบคำถามให้นะคะไม่มีปัญหาไม่ว่าคุณจะเป็น agent หรือว่าเป็นลูกค้าหรือว่าทำไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย อย่างรอบที่แล้วไม่แน่ใจเรื่องของexit strategy สำหรับคนที่ซื้อ IUL มาแล้วแต่ว่าไม่พอใจเล่มของตัวเองนี่ล่าสุดหยกเพิ่งบอกลูกค้าไปว่าต้องทำยังไงกับเล่มเดิมของเขาแต่ว่าจะไม่มีการบอกว่าเฮ้ย cancel นะเปลี่ยนเล่มใหม่ไปเลยอันนี้ไม่ถูกนะคะอันนี้ผิด ไม่ถูกต้องนะคะมันจะมีหลายๆแบบมากเลย ถ้า วันนี้ไม่มีใครถามคำถามไม่ได้ยิงอะไรมาเนาะเดี๋ยวดูก่อน ก็จะจบไลฟ์เพียงแค่นี้นะคะเพราะว่าเรื่องของ loan จริงๆมันละเอียดแหละแต่ว่าพยายามพูดให้เข้าใจง่ายที่สุดสั้นที่สุด loan มันค่อนข้างจะละเอียดขนาดสอน agent เองก็ยังต้องสอนหลายรอบนะคะมันมีหลายอย่างมาก ถ้ายังไงวันนี้ก็ต้องจบไลฟ์แต่เพียงเท่านี้นะคะ รอบหน้ามาดูกันมาลุ้นกันว่าหยกจะเอาเรื่องอะไรมาบอกเล่าสู่กันฟังสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ